สนใจรับนะคะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้นำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะคุณลูกค้าจ๋ารับรองสวยถูกใจแน่นอนผืนนี้รหัส ห้าห้า ผืนนี้รหัส ห้าห้า ลายแพรวาสีเหลืองค่ะ คุณลูกค้าขาแล้วก็ผืนนี้รหัส ห้าหก จะเป็นเฉดสีเข้มนิดนึงนะคะ จะเป็นสีม่วงเข้มแล้วก็สีชมพูเข้มด้วยนะคะ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆเลยคุณลูกค้าขาเซตนี้สวยเซตนี้สวยค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้รหัส ห้าเจ็ด เฉดสีเทาสวยเรียบหรูดูแพงมากๆ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องเป็นงานผ้าไทยกัดลายสวยคลาสสิกมากๆเลยค่ะ รวมไปถึงผืนนี้สีฟ้ารวมไปถึงนะคะ ผืนนี้ก็จะเป็นเฉดสีฟ้าพาสเทลเนาะสวยมากคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัส ห้าแปด ผืนนี้รหัส ห้าแปด ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งผืนตรงนี้คุณลูกค้าขาผืนนี้สีเหลืองรหัส ห้าเก้า ผืนนี้สีเหลืองรหัส ห้าเก้า ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนผ้าฝ้ายหมักโคนทอนเคลื่อนนะคะ เป็นงานผ้าไทยกัดลายสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เบอร์โทรเบอร์นี้สามารถนำไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะคุณลูกค้าตอนนี้กำลังรับดูรับชมอยู่ทางสมาร์ททีวีคอมพิวเตอร์นะคะแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กอยู่ใช่ไหมคุณลูกค้านะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชันไลน์นะคะกดมาเพิ่มเพื่อนนะเพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code สแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยทักแชทแล้วก็ส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะผืนนี้จะเป็นเฉดสีฟ้าเป็นเฉดสีฟ้าอมเทาสวยคลาสสิกมากๆผืนนี้รหัส ห้าแปด ผืนนี้รหัส ห้าแปด อยากดูอยากชมรูปนะคะคุณลูกค้าคะอยากดูอยากชมรูปทุกทุกรหัสเลยใช่ไหมตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบ รหัสนะผืนนี้รหัส ห้าเจ็ด สีเทาค่ะคุณลูกค้าขาจะเป็นเฉดสีเทาที่สามารถนะคะใส่ได้ตั้งแต่สีเทาเงิน silver ไปจนถึงสีสีเทาเข้มก็สามารถใส่ได้นะคะผืนนี้แล้วลายสวยมากคุณลูกค้าคะแล้วลายนะคะเป็นลายที่คลาสสิกนะคะลายไทยประยุกต์ที่มีความสวยงามมากๆเลยค่ะและอีกหนึ่งผืนตรงนี้จะเป็นเฉดสีเข้มทั้งหมดตรงนี้จะเป็นสีม่วงตรงนี้จะเป็นสีชมพูเหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบนะคะเฉดสีเข้มๆนิดนึงคุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยผืนนี้รหัส ห้าหก ผืนนี้รหัส ห้าหก ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนี่เลยคุณลูกค้าขาลายแพรวาอีกหนึ่งผืนลายแพรวาอีกหนึ่งสีนะคะตรงนี้สีเหลืองค่ะพี่ตรงนี้สีเหลืองค่ะใครรับนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มจะจัดเซตนะต่อนะคะจากคลิปนะคะรีวิวนี้เดี๋ยวนุ่มจะเปิดไลฟ์สดเดี๋ยวนุ่มจะเปิดไลฟ์สดให้คุณลูกค้านะคะได้ ซี เอฟ Capture หน้าจอกันนุ่มจะทำเป็นผ้าตัดชุดค่ะนุ่มจะจัดให้เป็นผ้าตัดชุดแต่ละเซตเลยให้คุณลูกค้านะคะเห็นภาพเลยว่าเออไปตัดเป็นชุดเนาะอย่างเช่นอย่างเงี้ยค่ะเสื้อดำแล้วผ้าถุงเป็นสีดำเป็นเฉดเดียวกันแล้วก็อย่างเช่นตรงนี้ค่ะเป็นสีชมพูบัวหลวงใช่ไหมแล้วผ้าถุงนะคะก็รับกันพอดีตรงนี้ค่ะเป็นกระโปรงที่แบบว่าเข้าเซตกันจะเป็นผ้าตัดชุดนะเดี๋ยวนุ่มจัดเซตให้นะคะใครรับนะคะ